สวัสดีนะครับ <coughs> วันนี้ได้ตื่นเช้ามาได้ยินเสียง ร้องก็เลยจะตามเสียงมาดูว่า มันมีอะไรเกิดขึ้นในบ้านเรานะครับ ดูครับ เหมียวเหมียวครับ เหมียวเหมียวมาคลอดลูกครับ มีลูก กี่ตัวนะโอ้จ้องใหญ่เลย มีลูก เหมียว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  เหมียวเหมียว เดี๋ยวไปหาอะไรให้เข้ามากินก่อนแป๊บหนึ่งครับ ได้มาแล้วครับ ปลาทู แมวต้องคู่กับปลาทูนะครับ นี่ไงออกมาแล้ว นี่ไงอ่ะเหมียวเหมียว เหมียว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  แมวสามสีด้วยนะครับ ไม่กวนเขาดีกว่าปล่อยเขาไป ปล่อยเขากินก่อน เอา เผื่อข้อหวยนะครับสนใจ ตัวนี้นะครับ โอเคครับ